ยินดีต้อนรับสู่การใช้งานโปรแกรม AutoCAD เราอยู่ในคอร์สเรียน 3D จะเป็นการสร้างโมเดลบ้าน สอง ชั้น 3D ไปชมกันเลยนะครับ
สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ สวัสดีน้องๆทุกคน นะครับผมเจอกันอีกครั้งนะครับใน AutoCAD สองพันยี่สิบ ในส่วนของคอร์สเรียน 3D ใช้งานควบคู่ไปกับตัวโปรแกรม Lumion นะครับ เราอยู่ในส่วนของบทที่ เก้า บทสุดท้ายนะครับ บทที่ เก้า ในคอร์สเรียนนี้จะมี เก้า บทเรียนหลัก แล้วก็จะมีวิดีโอแยกย่อยอีกนะครับ ใครที่ตามกันอยู่ก็คงจะทราบกันดีนะครับ ในส่วนนี้เราจะสร้างในส่วนของแผงกันแดดเข้ามาใส่นะครับ ตามแบบตามงานสถาปัตย์ที่เราดูกันตั้งแต่ตั้งแต่บทบทที่แล้วนะฮะในส่วนของบทที่แปดอ่ะก่อนอื่น เปิดไฟล์ขึ้นมาสองไฟล์ก่อน นะครับ ไฟล์อะไรบ้าง ไฟล์แรกเนี่ยก็จะเป็นแบบฝึกหัด test อันนี้ในบทที่หนึ่งนะครับ ตัวที่สองเป็นราวกันตก และแผงกันแดด อันนี้ก็เหมือนกันเปิดขึ้นมาสองตัวนะครับ เปิดขึ้นมานะฮะ ทีนี้มาดูกันเป้าหมายของตัวนี้ นะครับ เป้าหมายของวันนี้นะ ไม่ใช่ตัวนี้ เป้าหมายของวันนี้ก็คือจะสร้างในส่วนของหลักๆก็จะเป็นแผงกันแดดนะครับ แล้วก็กันสาดเดี๋ยวกันสาดไปดูกันอีกทีนึง ถ้าอาจจะเป็นในส่วนของตอนที่สองของบทที่เก้านะครับอ่ะ ก่อนอื่นผมจะเก็บตัว ตัวแบบตัวนี้ก่อนนะฮะ ใครที่เปิดเข้ามาแล้วไม่โชว์ไม่โชว์ภาพนี้นะ เข้าไปดูเข้าไปทำตาม เข้าไปทำตามในส่วนของบทที่แปดก่อนนะครับผมประมาณนั้นอ่าไม่ต้องงงนะครับ ผมจะเอาไปใส่ไว้ใน Deploy นะแล้วก็ผิดปิดพี่แกไป นะไม่โชว์ขึ้นมา อ่ะตัวที่จะทำก็คือวันนี้ฮะตัวนี้ไปดูกันนะครับ อันนี้คือแผงกันแดด นะครับ ไปเปิดดูที่มุมมอง isometric นิดนึงนะก็คือตัวนี้ นะครับ แล้วก็จะใส่รายละเอียดอะไรเข้าไป ไปดูที่ realistic ก็คือจะใส่เป็นลายไม้นั่นแหละเข้าไป มันเป็นแผง จริงๆตัวนี้เขาทำเป็นกิลเอ้ยทำเป็น roofing มานะดีไซน์เป็นลักษณะ roofing อ่ะเป็นถ้าไปดูในแบบสถาปัตย์นะครับ ที่เราโหลดมาสร้างเนี่ย มันจะเป็นอลูมิเนียมนะครับ ผม แก้แบบหรือใครอยากจะสร้างเป็นสไตล์อลูมิเนียมก็ไม่ว่ากันก็ทำได้เลยนะ แต่อันนี้ผมทำเป็นอารมณ์ไม้นะครับผมทำเป็นอารมณ์ไม้ก็ใส่เข้าไป นะครับ แล้วก็เข้า รูปแบบของบานเกล็ดแบบไม้อ่ะ นะฮะประมาณนั้นนะครับผมโอเค เอ่อ เดี๋ยวมันจะมีอีกขั้นตอนหนึ่งถ้าเครื่องของเรามันแหลกหรือมันช้า นะครับ ก็อาจจะใช้อีกเทคนิคหนึ่งในการที่จะโชว์เป็นเป็น มุมมองแบบเป็นเป็นบานเกล็ดก็ได้นะครับ ซึ่งมันจะทำให้เบาเครื่องมากกว่านะ เดี๋ยวค่อยดูทีละขั้นตอนนะครับ ก็ประมาณนะประมาณนี้นะที่เราจะทำการสร้างกันนะที่เราจะทำการสร้างกัน ก่อนอื่นผมจะลบตัวนี้ทิ้งก่อน นะฮะลบตัวนี้ทิ้งก่อนนะ อ่ะ เรามาดูที่ตัว แบบแปลน สอง ดี กัน ผมไปที่ สอง ดี Wireframe นะครับ แล้วก็ Top View นะครับ อันนี้ที่ผมเอาเข้ามาตั้งแต่บทที่ แปด แล้วนะ Copy Copy ออกมาก่อน ไม่ใช่ Copy Move ออกมาก่อน เออ นะฮะ ประมาณนี้ นี่นะฮะ อ่ะ ผมจะเข้าส อืม เดี๋ยวผมจะเข้าสเกลก่อน เดี๋ยวก็ มันอาจจะต้องใช้พื้นที่นิดนึง กลัวมันไปทับกับตัวอื่นนะครับ อ่ะ ผมขยายมาประมาณนี้นะ การเข้าสเกลก็เหมือนเดิมนะครับ คุมตัวงานไป ไปที่สเกล เลือกตัวนี้นะฮะ ผมเลือกจุดนี้ก็เอาตัวนี้แหละ นี่ฮะ แล้วก็กด reference หรือพิมพ์ R enter ก็ได้ นี่นะครับ แล้วก็ไปที่ สองจุดสี่ห้า ก็คือมุมนี้ ป้อนค่าครับ สองจุดสี่ห้า enter ไป มันก็จะขยายสเกลทุกส่วนขึ้นมา นี่นะฮะ ประมาณนี้นะครับ ก็เหมือนเดิมครับ เราจะสร้างนะครับ แผงกันแดดหนึ่ง แผงกันแดดสอง มันจะมีทั้งหมดอยู่ห้า type ด้วยกัน ห้า type ทีนี้หลักการการสร้างแผงกันแดดนะครับ วิธีที่ดีที่สุดในการสร้างแผงกันแดดคือเราจะเริ่มสร้าง จากตัวที่มีขนาดใหญ่ที่สุด เพราะว่าการขึ้นโมเดล สามดี น้องๆเห็นแล้วในบทที่แล้ว เราจะใช้ลักษณะการตัดแบบสไลด์ก็คือตัด สามดี เลย มันจะง่ายกว่านะครับ ก็มองมองไว้ก็จะมีตัวนี้นะครับ มีตัวนี้นะ ประมาณนี้นะครับ ทีนี้เราก็มาดูว่าเราจะสร้างแต่ละสไตล์เนี่ยมันจะตัดส่วนไหนบ้างนะครับ อย่างเช่นใหญ่สุดก็จะเป็น หนึ่งจุดเก้า อยู่ตัวนี้นะครับผมประมาณนั้นนะอ่ะโอเคไปที่ หน้า home ก่อนนะครับ ไปที่ เออ layer นะฮะ จะสร้าง ชิ้นงานขึ้นมาใหม่ ตัวแรกก็จะเป็น แผงกันแดดนะครับ อ๋อแผงกันแดดสองเมื่อกี้ที่ผมลบไปมันซ้ำกันไม่เป็นไร อันนี้ก็จะใช้เป็นสาม นะครับ โอเคนะครับ ก็จะมีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะ ก่อนอื่นนะครับก็ ผมจะสร้างตัวนี้ก่อนนะครับ อันนี้จะเป็นตัวตัวที่จะสร้างก่อนก็คือจะเป็นแผงสอง นะครับ แผงที่สองนะฮะ ก็ไปตั้งเลยครับ สองขึ้นมานะครับผมก็ copy เอาชุดนี้ออกไป เห็นนะครับ copy เอาเอาทั้งชุดนี้ออกไปแบบนี้นะครับ ออกมาสักประมาณนี้นี่ Escape ออกไปแล้วก็ปิด นะครับเราจะเอาอะไรไปสร้างนะครับน้องๆดูแบบนี้ตัวที่เราจะเลือกเอาไปสร้างคือตัวนี้ครับนี่ฮะชุดนี้ นี่นะครับชุดนี้นะ อันนี้เราลบทิ้งไปได้เลยเราจะใช้ detail เฉพาะตัว สามดี ที่เฉพาะตัว สองดี นะฮะ สองดี ที่เป็นตัว งาน นะครับประมาณนี้เขาก็จะบอกว่าด้านนอกด้านอะไรต่างๆเดี๋ยวนะเมื่อกี้ผม นี่ฮะอันนี้เป็นด้านนอกก็คือด้านด้านนอกก็คือเวลาฝนสาดเข้ามาเนี่ยมันก็จะตกมาที่บานเกล็ดตรงนี้ถ้าเอาด้านนี้น้ำก็จะเข้ามาในบ้านแค่นั้นเองครับหลักๆอ่ะโอเคประมาณนี้นะครับเราจะใช้ตัวนี้เข้ามาทำนะครับผมก็จะคุมตัวงานก่อนนะครับแล้วทำการระเบิดเลย นะครับ modify export ไปเลยนะครับผมแล้วทำการเก็บส่วนนี้ก่อน delete โอเคออกไปแล้วนะครับประมาณนี้นะ อ่าผมปิดปุ่มนี้ไปก่อน โอเคนะครับ ก็ ไปที่ เอส อี Isometric เลยนะฮะเอ่อถ้าเราถ้าเราอยู่ที่ตัวนี้ก่อนนะเรายังไม่ได้ดูตัวอื่นนะเราก็จะโฟกัสที่ตัวนี้เป็นหลักใช่ไหมครับให้เรามาที่ปุ่มนี้นะครับ isolate แล้วก็เลือก isolate object คุมเฉพาะตัวงานนี้คลิกขวา นะครับแล้วก็ไปที่ เอส อี Isometric มันก็จะโฟกัสเฉพาะตัวงานตัวนี้ก่อน นะครับหลักๆเนาะก็จะประมาณนี้นะครับอ่ะดูเส้นก่อนอันนี้คือ ตัวเส้นโค้งก็คือเส้นนี้นี่นะครับมันจะมีเส้นโค้งเส้นพวกนี้เส้นพวกนี้เส้นอะไรต่างๆอยู่ในนี้ นะครับทีนี้ดูแบบนี้ในแต่ละส่วนของเส้นนี้นะครับเวลาเราทำการ เชื่อมเขานะครับเชื่อมต่อเขาตัวนี้กับตัวนี้จะเป็นเส้นหลัก นะครับแล้วมันก็จะมีตัวนี้ซ้อนกันอยู่อย่างเช่นถ้าเราเปิดตัวนี้ขึ้นมา นี่ครับมันจะมีเส้นอยู่สองเส้น นะดังนั้นดูแบบนี้นะครับ ผมจะทำการเชื่อมชุดนี้เข้าไปก่อน คลิกไปที่ตัวงานนะครับนี่ กดที่ปุ่มนี้ แล้วก็เลือกที่เส้นนี้ กดที่ปุ่มนี้เลือกเส้นนี้ กดที่ปุ่มนี้เลือก Select นี่ไปที่ modify join นะครับ join เสร็จนะฮะเราก็มาดูนะฮะชุดนี้มันจะกลายเป็นอีกตัวหนึ่งซึ่งสามารถขึ้นโมเดล สามดี ได้เลยนะครับอย่าลืมนะฮะเปิดปุ่มนี้ขึ้นมา selection clicking มุมนี้นี่ นี่แล้วก็เลือกเลือกดูเส้นนะครับนี่เอาเลือกเอาเส้นสั้น นี่นะฮะโอเค เส้นสั้นเสร็จก็ไปที่ modify join นะครับนี่นะฮะเชื่อมกันแต่ถ้าเส้นมันไม่ติดกันมันไม่เชื่อมนะ ถ้าเส้นไม่เชื่อมก็ต้องไปไปตรวจสอบอีกทีนึงว่ามันเกิดจากอะไร นะครับ join โอเคนะครับทีนี้เส้นใหญ่นี่ นี่แล้วก็นี่ นี่นะครับเราไปที่ modify join นะครับโอเค ทีนี้มันก็จะมีส่วนนี้ นี่นะเส้นพวกนี้นะครับอันเนี้ยเราสามารถที่จะเชื่อมเขาก็ได้หรือใช้คำสั่งอื่นก็ได้ถ้าในกรณีเป็นการเชื่อมในกรณีเป็นการเชื่อมนะฮะเราจะ ต้องใช้เวลานิดนึงแต่ถ้าสั่งเป็นคำสั่งสำเร็จรูปเช่นคำสั่ง boundary เนี่ยนะครับอาจจะใช้เวลาค่อนข้างเร็วแต่มันจะมีขยะนะฮะแต่มันจะมีขยะนะครับอ่ะทีนี้ดูกันก่อนถ้าสมมติว่าผมใช้เป็น Top View นะครับผมใช้เป็นคำสั่ง boundary นะ เส้น boundary ที่ออกมานะครับผมจะแยกเป็น สีนะครับก็คืออ่าผมจะตั้งเป็นสีอีกสีหนึ่งไว้แล้วกัน นี่นะครับเพื่อไม่ให้งงนะครับผมจะใส่เป็นสี ฟ้าไว้โอเคนะครับดังนั้นเส้นที่ออกมาก็จะกลายเป็น boundary แบบสีฟ้าอ่ะมาดูนะครับ boundary ทำอย่างไรที่เมนู draw นะ boundary นะครับ กดโอเคไปนะครับคลิก ซูมเข้าตรงนี้ก่อนดูนะฮะดูนะฮะมันจะมันจะไปได้อาจจะ คลิกตรงกลางหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด คลิกขวานี่นะฮะ เส้นตัวนี้จะกลายเป็นเส้นที่เชื่อมติดกันทันทีเป็นขอบเขตของเส้นแบบปิดก็คือ polyline นะครับอ่าจะสังเกตเห็นแล้วนะข้อดีของ boundary นะครับในบทเรียน ในส่วนของข้อเรียน สองดี นะครับไปใหม่นะครับ boundary กดโอเคไปเพื่อยอมรับค่า polyline ติ๊กตรงกลางอย่าให้มันโดนเส้นนะครับ นี่ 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 นี่คลิกขวานะครับ สักครู่สักครู่ ช็อตสุดท้าย คือมันลากไปเลยได้ไหมมันลากไปเลยได้เพียงแต่ว่าสำหรับบางเครื่องเนี่ยโปรแกรมมันคำนวณหาพื้นที่ไม่เจอมันจะ error นะฮะมัน error หมายถึงว่ามันแทนที่มันจะจับตรงเส้นนั้นได้กับไม่ไม่ติดอะไรประมาณนี้นะฮะ น้องๆก็ต้องไป ไปดูแล้วกันนะครับคือมันจะฟ้องไม่สามารถจะจับได้อะไรเงี้ยนะครับในกรณีที่ มอนิเตอร์มันในกรณีที่มอนิเตอร์ไม่เห็นนะครับ นี่นะฮะคลิกขวาโอเคนะครับ ประมาณนี้นะ อันนี้ก็จะได้ตัวงานขึ้นมานะครับอ่ะทีนี้มาดูกันต่อ ถ้าผมปรับไปเป็น S E I Isometric ดูนะครับ ก็จะออกมาที่ประมาณนี้อ่ะผมจะทำการขึ้นรูปเลยจุดศูนย์ห้านะฮะความหนาของวงกบเนี่ยนะฮะความหนาของของเฟรมเนี่ยนะจุดศูนย์ห้า ผมไปที่ extrude ก่อนเลยนะครับ ผมคลิกที่ตัวนี้ก่อน นี่คลิกขวาผมดึงลงมานะครับ ดึงลงมา น้องๆเวลาเวลาจับตรงนี้แต่ว่าส่วนใหญ่โปรแกรมมันจะหา center geometric center น้องๆก็ต้องเลื่อนมองมาใกล้ๆ center มันก่อนนะครับป้อนค่าจุดศูนย์ห้า enter ไปนะครับ ทีนี้ตัวนี้มันก็จะขึ้นมาเป็นเฟรม สามดี แล้วนะฮะตัวนี้มันจะขึ้นมาเป็นเฟรม สามดี ตัวนี้นะฮะนี่นะครับเฟรม สามดี จากนั้นนะครับช่องนี้นะครับช่องตรงกลางนี้นะฮะดูแบบนี้นะครับ ความยาวรวมอยู่ที่เมตรเก้าสิบความยาวรวมอยู่ที่เมตรเก้าสิบอ่าน้องๆดูแบบนี้นะฮะความยาวรวมของเขาเนี่ยเมตรเก้าสิบดังนั้นเราสามารถที่จะเอาตัวนี้นะฮะดันขึ้นไปสูงสุดได้เลย น้องๆต้องเลือกตรงนี้ก่อนนะครับ ไปที่คลิกที่ตัวงานตัวนี้นะฮะกับตัวงานตัวนี้นะครับ กดไปที่ตรงนี้นะครับ แล้วก็เลือกเลื่อนขึ้นนะฮะแฟบหนึ่งจุดเก้า enter enter ไปแต่นะครับ หนึ่งจุดเก้า เนี่ยมันจับที่ตรงนี้ซึ่งบวกไปแล้วจุดศูนย์ห้าดังนั้น move เขาลงมาก่อนนะครับ move เขาลงมาที่ตรงนี้ ซึ่งจะเป็นการนับค่าที่ หนึ่งจุดเก้า ตามแบบในนี้ใช่ไหมครับ โอเคนะ ต่อนะครับ ในส่วนของตัวนี้ชุดนี้นี่นะฮะชุดที่เราจะ extrude ขึ้น คราวนี้จากตรงนี้นะครับ จากตรงนี้ถ้าน้องๆลองเลื่อนมองมาที่ตรงนี้ก่อนนะครับ แล้วปิด layer ศูนย์ปิด layer ศูนย์นะครับ ตัวงานที่เป็นตัว สองดี เมื่อกี้เนี่ยมันอยู่ใน layer ศูนย์มันจะไม่ส่วนใหญ่มันจะไม่ฟ้องขึ้นมา แต่ถ้าน้องๆไม่ได้ปิดเป็น layer ศูนย์นะ ผมจะให้ดูนะฮะนะครับ แล้วตั้ง layer ศูนย์เป็น layer ใช้งาน แล้วลองปิดแผงกันแดดที่สอง จะเห็นว่านี่คือขยะนะครับ นี่คือตัวขยะนะฮะ ขยะก็คือตัวนี้ฮะที่ยังไม่ได้เชื่อม แต่ตัวนี้ไม่ใช่ขยะนะ ตัวนี้ไม่ใช่ขยะนะฮะ อันนี้ก็คือตัวที่เป็นตัวกลางนะครับ ตัวคานกลางนั่นแหละนะครับ ผมประมาณนี้นะฮะ อ่ะโอเคนะ ถ้าผมเอาตัวนี้นะครับ ไปไว้ในตัวนี้มันจะหายไป แล้วผมก็สามารถลบไอ้พวกส่วนที่เป็นตัว สองดี ที่ผมสร้างขึ้นมาเนี่ยได้เลยนะฮะ คุมไปก่อนแบบนี้แล้วกดปุ่ม delete แบบนี้นะครับ แล้วก็เปิดตัวนี้ขึ้นมานี่นะฮะชุดนี้จะอยู่ตรงนี้นะครับ ซึ่งก็จะไม่มีขยะอยู่ในนั้นนะครับผมอ่ะโอเค ผมปิดปุ่มนี้ไป ผมจะ extrude ตัวนี้ขึ้น extrude บานเกล็ดขึ้นไปที่ขนาดจุดห้าหกเจ็ดนะครับจุดห้าหกเจ็ดน้องๆลองคลิกที่ตัวนี้นะครับ คลิกไปนะครับนี่ฮะไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าเราตั้งชื่อเป็น layer ใหม่เราสามารถคลิกที่ตัวเขานะครับ แล้วก็กดเป็น select similar ได้เลยนะครับ ซึ่งแต่ตอนนี้มันเป็น layer เดียวกันนะครับ ถ้าใช้ select similar มันก็จะไปจับเอาตัว layer ที่เป็น select similar เหมือนกันอ่าไอตัวราวกันแดดสองอ่าแผงบังแดดสองเหมือนกันนะครับ ดังนั้นผมก็เลยเลือกจับทีละตัว แบบนี้นะครับ นี่นะฮะ ไปที่ extrude เลยนะครับ เลื่อนเมาส์กลับมาที่จุดกึ่งกลาง ไม่ต้องไปซีเรียสนะครับ ตรงไหนที่เรายังไม่ได้ใส่เข้าไป เดี๋ยวเราไปคลิกเพิ่มใหม่ได้นะครับ ศูนย์จุดห้าหกเจ็ด นะครับ เอาตามนี้เลยนะครับ กด enter ไปนะครับโอเคนะ จากนั้นก็ตัวไหนที่เราลืมนี่ก็ตัวนี้นะครับ นี่นะฮะ ขึ้นไปใหม่ จุดห้าหกเจ็ดนี่นะครับผม enter ไป จะสังเกตเห็นว่าตัวที่ถูกสร้างขึ้นมาคือตัวนี้ นี่นะครับ ทีนี้เมื่อกี้เราลืมเราลืมตั้งค่าเป็นแผงกันแดดสองใช่ไหมพอมันสร้างขึ้นมามันก็กลายเป็น layer ศูนย์อันนี้ไม่ยากนะครับ ปรับตัวนี้ไปเป็น light นะ น้องๆก็เลือกแบบนี้เลย แฟบนี่นะครับ แบบนี้นะฮะ แล้วก็เอาไปไว้ในแผงกันแดดสองมันก็จะเป็นแผงกันแดดสองนะครับ จากนั้นก็คลิกที่ตัวเขาสำหรับช็อตนี้นะครับปาบเขาให้กดปุ่มกรุ๊ปเลย มันก็จะกลายเป็นชุดเดียว ทีนี้มุมมองตรงนี้เราจะใช้ยาวๆ มุมมองจากด้านขวานี่นะฮะ ดูนะ ผมไปที่ตัวนี้นะครับ นะฮะ ผมก็จะเอา ผมก็คุมไปที่ตัวนี้ แล้วผมก็ไปที่คำสั่ง copy นะครับ ผมแตะที่จุดนี้นะครับ ผมก็เลื่อนขึ้น จะสังเกตว่ามันไปทั้งชุดเลย เห็นไหมเห็นนะครับ มันไปทั้งชุดเลยนะครับ ซึ่งถ้าเราเลื่อนมาไปแตะตรงจุดจุดที่เราอ้างอิงนะครับ มันก็จะไป track ให้ แต่ส่วนใหญ่แล้ว ถ้ามันมีตำแหน่งของ สามดี เข้ามาเกี่ยวข้อง มันจะคลาดเคลื่อนนะ มันจะคลาดเคลื่อน ทีนี้พอมันพอมันคลาดเคลื่อนเสร็จนะครับ เวลาเราวางเนี่ย อาจจะไม่ตรงเป๊ะๆ แต่ถ้าเราเลื่อนเมาส์มาแตะที่จุดนี้ แล้วเปิดมาอย่างนี้ มันจะมีเสมือนกับการสร้างจุด track มาให้คำสั่งนี้จะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อเราต้องเปิด Object Snap Tracking ขึ้นมา นี่นะฮะ แล้วก็วางนะครับ ขึ้นไปใหม่ครับ แตะที่ปุ่มนี้ แล้วก็วางนะครับ แล้วกด เอช ออกไป แล้วก็ติ๊กที่ตัวนี้นะครับ Copy ตัวนี้ไป แตะที่มุมนี้นะครับ ผมวางเลยไปก็เอากลับลงมาใหม่ move ลงมานะครับ เป็นแบบนี้นะฮะ ก็จะอยู่ที่ประมาณนี้ฮะ นิดๆหน่อยๆนะครับ ตามค่าที่กำหนดมา ทีนี้ดูต่อ ยังไม่จบ มองดูว่ามันเอียงมันเยื้องไหม ตามปกติการก๊อปงานในลักษณะนี้มีโอกาสเยื้องได้นะครับนี่ฮะ เรามองจากภาพ top ถ้าชิ้นงานตัวไหนมันไม่เยื้อง มันก็จะอยู่ในแนวเดียวกัน ถ้าเราไปที่ front นี่นะครับ มันเยื้องไหมนะ ตรวจสอบก่อนนะครับ กรณีนี้อ่าไม่เยื้อง ไม่เยื้องก็แสดงว่าอยู่ในทรงนี้ทั้งหมดเลย ไปที่ เอส อี Isometric เนี่ยครับ ก็จะเป็นตัวนี้ทั้งหมดนะฮะ อ่ะ ประมาณนั้นนะ จากนั้นน้องๆจะใส่ Material เข้าไปเลยไหม ถ้าจะใส่ Material ปรับไปที่ Top View แบบนี้ คลุมที่ตัวงานปังนะครับ อันเนี้ยโทษที กรณีจะใส่ Material นะครับ อันนี้ส่วนใหญ่ถ้าเราคุมตัวงานเป็นแบบนี้นะ ปึ๊บนะฮะ แล้วไปที่กรุ๊ป เวลาแตะที่ตัวงานเลยเนี่ย มันจะมันจะใส่ Material ทั้งชุดเลยนะครับ แต่ถ้าต้องการจะแยกเป็นแผงใครแผงมัน อันนี้ก็ไม่ต้องกรุ๊ปนะ ไปแยกได้ หรือกรุ๊ปไปก็ไปเปิดปิดโหมดแสดงผลนะครับ โหมดแสดงผลของกรุ๊ปก็ได้เหมือนกันนะอ่ะผมจะไปที่ เอส อี Isometric นะครับ ในตอนที่แล้วเราได้ดูในเรื่องของ Visualize นะ แล้วก็เอา Material เข้ามานะครับ ผมก็จะใช้ตัวนี้แหละ Material ตัวนี้นะฮะ นะครับ คลิกที่ตัวงาน กดไปที่ Material ตัวนี้เลย แล้วก็ไปที่ Realistic นะครับ นี่นะฮะ ก็จะได้แผงนี้ขึ้นมา อ่า โอเคนะ คลิกที่ตัวงานนะครับ ผมจับตัวงานตั้งขึ้นมาอ๋อยัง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 ไม่ตั้งขึ้นมา เดี๋ยวจะสร้างแผงอื่นต่อนะครับ เดี๋ยวจะสร้างแผงอื่นต่อนะครับอ่าสร้างเสร็จครั้งเดียวก็ค่อยไปจัดการเขานะครับ อ่ะ ผมได้ material ที่อยู่ในชุดนี้ทั้งหมดนะครับ ประมาณนี้ เวลาผมไปสร้างต่อมันก็จะใส่ material เข้าไปทั้งหมดเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นลายไม้นะ โอเค มาที่อ่าผมจะไปที่ สอง ดี Wireframe ก่อนนะครับโอเคนะ ไปที่ Top View เราไปดูส่วนอื่นๆกันนะครับ อันนี้จบนะฮะ อันนี้ในส่วนของแผงตัวนี้จบ ผมก็จะลบตัวนี้ทิ้งไป delete ไปนะครับ ไปที่ End คลิกที่ Isolate Object แล้วกด End นะครับ ไปดูขนาดของแผงที่สองนะครับ
พักเบรกกันก่อนนะครับน้องๆ อย่าลืมชมในตอนถัดไปนะครับ ใครสนใจการใช้งานติดปัญหา อยากจะสอบถาม เรื่องคอร์สเรียนส่วนตัวสามารถสอบถามได้ที่ ไอ ดี Line A ตัวเล็ก ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ เก้า สอง ห้า ห้า หนึ่ง หรือโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า แปด ห้า ศูนย์ เก้า แปด แปด หก หนึ่ง ครับผม